ไอ้บอยไอ้ไอ้บอยคนเหนือ เจ้าพ่ออีหยัง
ละโงก
ละโงก โอ้ กี่ดอกกี่ดอกละโงกนะไม่ใช่ละงาก โอ้ยละโงกจริงๆแสดงว่าเพิ่งขึ้นเมื่อเช้านี่อุ้ยดอกใหญ่อยู่ อู้คือผมมีเพื่อนมันแน่เนาะ อืมดอกสวยดอกสวย
โอ้คนก็บ่ค่อยพอเนาะอยู่กลาง
โอ้ยจะเป็นพระเอกเนาะอันบ้าวบอยมือนี้เจ้า เป็นพระเอกเป็นพระเอก
เอานะ
เอาเลยอ้าว งัดเลยงัดเลย งัดลงลึกๆเอาขามันไปด้วยอุ้ย
โอ้ย
ได้สวยสวยไม่หักสวยสวยสวย
หักไหม
หืมดอกใหญ่อยู่นะเนี่ย
ดอกใหญ่ขนาด
ถ่ายรูปไปด้วย
ถ่ายแล้ว
เออ โอเคจ้า
กี่ดอกนี่
มึงพี่น้องเอ้ย
สามดอกอะเนี่ย
น่าจะสามดอกติดกันเลย
อืมเขานะน้อง
สวยสวยสวย
ดอกหนึ่ง
กำลังออกโอ้ยยังปัก มันไม่ชอบดินเปียกเนาะ
อืม
นี่
นี่หนึ่งดอก ว้านั่นคู่กัน
ดอกหัก มือไปโดนไม่เป็นไร
ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่สามดอก จับขึ้นก่อน
เอานะ นี่สาวกุ๊กเป็นคนปะ
เออเราต้องเอาเต็มนี่นะเราไม่เอาอันใหญ่มา
อืม
เราเล็กมาโอเค ไปไป
นี่ดอกเขา
อืม
ดอกงาม
อันนั้นดอกใหญ่กว่าของบอย บอยใหญ่กว่าพี่ โอเค
ๆ
เลยเนี่ยเคยได้อยู่นี่แต่ก่อนนะก็เลยยางมาเบิ่งก็น่าวะ เอ้ยออกอีหลีดอกงามว่าแม่นอันนั้นไว้อู้ว่าแม่นแต้มสีไว้เออ
ว่ามันว่ามันรูปวาดภาพวาด
สีงามเอาละเด้อบาดนี้ หาหมูมันแม่หาหมูมัน มึงติล่ะ
ป้า ดเก็บเห็ดไหม
งามคักเอ้ย
ตอนซ้อน
มันซอดเนาะ หาหมูมันบาดนี้ฟ้ากะห้องแล้วตกมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอิญหมูมาเด้อเห็ดเด้อ
อืม จักสิบกว่าดอกเนาะแม่เนาะพอดีแกงเนาะเฮาเนาะ หาหมูมันแถวนี้แหละ
แยง
เอาแห้งหมู่บ้านก็มือนี่ ต้องออก ชุดใหญ่แน่นอนจังหน่อยนี่ อืมวัยรุ่นก็เห็นเห็ดวัยรุ่น
จ้า
ผู้เฒ่าก็เห็นเห็ดเฒ่า
แม่เอาไปเป็นขั้นมัน
อืม แม่เอาเสือมันไปเด้อหนูจะเอาเห็ดดอกงามๆมึงติล่ะ อืมเนี่ยวนหาแถวนี้เด้อ
เออ
อืม
ดอกเห็ด
อืมเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออู้เอากันเด้อบัดนี้ อืมอยู่หม่องละดอกละดอกแม่ อุ้ยเฮาต้องพอวนหาแถวนี้แล้วแม่เฮามาถึงทางแล้ว
มาถูกทางแล้วใช่ไหม
อืม แม่น วนหาเบิ่ง
มันเฮ็ดละโงกบ่ล่ะ
มาก็ยี่สิบแปดหลอจ้า
จ้าสวัสดีค่ะผู้เฒ่าก็ได้แต่เฮ็ดเฒ่าค่ะพี่น้อง
เออเออหาแถวนี้ถ้าได้เฮ็ดนมแม่ เฮามาถึงหม่องแล้ว
เอ้ย
หาหาหา งามงามแม่เกี่ยงมาลอยอยู่ อ่ะมึงติล่ะ พ่วงขึ้น พ่วงขึ้นจะมาเบิ่ง เกี่ยงมาเลยอยู่
ไหนล่ะ
นี่เด้ นี่เด้เห็ดระโงกขาวงามงามมึงติล่ะ
มือบัดพอไหม
เออนี่แหละเพิ่งย่างมานี่ย่างมาแต่ฝั่งซ้าย
เออ
อืม เพิ่งย่างมาเพิ่งหันนี่เออท่านในย่างหาย่างไปเบิ่งอีกถ้าแม่เห็น เอ้ย ค่ะ เออสี่ตา สี่ตาตาดีกว่าอันนั้น อ่ะ
เอาเปรียบ
สายตาผู้สายตาสั่น ตาดีกว่าผู้สายตายาวอันนี้เห็ดระโงกกินได้นะขามันจะเป็นนิ่มๆอืม หอมหอม กินได้ค่ะ นี่ นี่ เอาเต็มตานี่เด้อ พ่อเฮ็ดหยังอ่ะย่ายซีด
นี่เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก
ใสใส
นั่นนั่นนั่นก่อนน่ะ
พ่อดอกนุ่มแล้วบ่อันนี้อิหยังเหนียว
นั่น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 
หาหมูมันบ่เฮ็ดจักดอกโอ้ ดอกกำลังพอดี
กำลังงามเลย
เออ ไปไปเอาไปเด้อเด้อเด้อ
แต่ว่ามัน
ของ อ่ะเอาไงบ่
เอาเจ้าเอาเลยเอาเลย
เอาจิ้มเอาก็ได้สะ
เออเอาเอาเอา หาหมูก่อน
อยู่บ่เป็นหมูเนาะ เออเดี๋ยวเชื่อละหมอ
มองละดอกละหยัง ที่ห่างๆเออ
ขายาวแห้งตัวนี้ เออสัตว์ขึ้น
หาหมูหาหมู
สัตว์หาแดด อืม ก็ต้องพอดอกอันยูมขึ้นมา นี่พอดี หาหมูมันบาดนี้ เห็ดปกไก่หน่อยงามค่ะพ่อพี่น้องเอ้ย
มก
เป็นหมูหุ่นฟังหุ่นกระไร เนี่ย
เอาไปอัน
งามคัก มึงเด้อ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 นี่นี่นี่คือคือ
แล้วก็สั่น
แมนคือเฮาหยุมขึ้นเฮาก็เด็ดขาไปน้ำเฮาก็ใส่ใบตองจีนี่เขาเจ้าเก็บจังซี่แม่นี่นี่แล้วก็เอามีดปาดขาออก
ใส่ใบตองงกไป
แม่นนี่
ใส่ใบตองห่อไปข้างที่ก็มี
อืมหลายหลายหม่องเวิ้งนี่เป็นเวิ้งอยู่ฝั่งผุนคือกัน เฮ็ดปวกไก่น้อย ปิ้งเฮ็ดตำจ้า อืมหอมหอมหอมเฮ็ดละโงกไปหามามื้อนี้ อืมกินเฮ็ดอันนั้นมกเฮ็ดอันปวกไก่น้อย <laughs> เสียงหยังสู่เสียงฝนบ่
ฟ้าห้อง
โอ้ ตำเฮ็ดละโงก เครื่อง
ขาตะนาปลาร้า
อืม ใส่ บ่ได้เอาเกลือมาใส่บ่
ใส่นี่แหละ น้ำปลาเอาหมด
น้ำปลาร้าตัวนี้มันจะออกหวานมันจะบ่ออก เค็มปานใดเด้ ใส่หยังใส่เกลือ ผงชูรสใส่แล้ว
ใส่แล้ว อืมหอม หอมกิน
กวดลง อื้อหื ม ซิมเบิ่งซิมเบิ่งก่อน
เผาหอม เผาหอม เผากระเทียม เอาซิม
น้ำลายแตก
จางเข้ม
จางปลาแดกใส่อีกเอาปลาแดกนัวๆใส่อีกหน่อยนึงอ่ะพ่อแมงมันกระไรเนาะเอานัวเลยอืมนี่แหละอืม
อื้อหือ
เอาคำดู
ต้มน้ำ ต้มน้ำใหม่มากินใส่กับกับมะเขืออยู่ในตู้เย็นเฮา
อืมแม่น เอาบักเขือนั่นก็ได้
ในตู้เย็นมี
กินกับบักเขือนะฮัดอืมพอดีแซ่บหอม
ปิ้งเอา
หอมบักพริกกระเทียมบักพริกเผาแซ่บจ้าตักใส่ถ้วยตะวันนี่นี่เลยเราไปหามามื้อนี้
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อือหือซูมเข้าไปเบิ่งยั่วๆจ้าแซ่บใส่ข้าวเหนียวคำข้าวใหญ่ๆเนาะอืมนี่แหละข้าวเที่ยงเราได้นี่ <laughs> อู้แมงวันออกมาหลายคักอืมแซ่บจ้า
ย่างสามชั่วโมงได้ป่นพี่น้องมื้อนี้